มี เอฟ ซี หลายคนเนาะถามน้องตุ๊กว่าพ่อน้องตุ๊กนี่ใส่อันใส่สัญชาติหยังอะเนาะสัญชาติลาวสัญชาติไทยพ่อ
สัญชาติลาวแล้ว
สัญชาติลาวเนาะกำลังก็อยู่เนาะ สวัสดีทุกคน <laughs> นี่ก็พบกับเจ้าของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานเนาะอะไร <laughs> เรียกตุ๊กอะได้มาให้คลิปพ่อเนาะตามที่ เอฟ ซี หลายคนบอกเนาะกะอันนี้กะกำลังเอ็ดเฮือนเนาะเอ็ดห้องนอนเนาะทุกคนเนาะอืมกำลังใส่นั่นไอตาเนาะกำลังช่วยเล็ดโอ้ยนี่เป็นเฮือนน้องตุ๊กเนาะยังบ่มีห้องนอนกำลังเฮ็ดห้องนอนอยู่พ่อกำลังคิดไล่อยู่เนาะ
ไม้ตัวนี้มันกงเด้เออ
นะ
มันก็เลยเป็น ไม้ขั้วแดงกงกงคือทิศเป่งลง
ว่าทางบุงกับเบื้องมันสิบุงอยู่เนาะต้องเงื้อเนาะ
มุงแล้วอะพอวันนี้พอ
ก็แล้วหรอวะ
โอ้ยไปแล้ว
มันบ่เงื้อแม่เอากระเบื้องขึ้น เอากระเบื้องขึ้นแทกแล้วก็เกียนตัวนั้นก็นั่นนี่เนาะ
อ่าลองเรื่องหน้าที่ก่อน
ห้องนอนนี่เป็นห้องนอนแม่ อันนี้เป็นห้องนอนน้องตุ๊กเนาะ
เอาอย่างก็
เงินที่น้องตุ๊กได้ YouTube มาน้องตุ๊กกะเอามาเฮ็ดเฮือนเนาะทุกคนเฮ็ดเฮือนให้แล้ว นั่นเป็น อ่า คนมาช่วยเนาะมาเฮ็ดช่วย
ขึ้นกับบุขึ้นเนาะทำไมวะ
แข็งพูดว่ะเดี๋ยวพ่อติดจัดการ
<laughs> อ๋อกำลังมันหันสิขึ้นไปถึงพุ่นเนาะนะ
คนกับเบื้องมากองนี่เลยนะ
อืมเตรียมกระเบื้องมาเลย
น้องตุ๊กอะแม่น้องตุ๊กกำลังเก็บก้อนหินเนาะทุกคนนะอันนั้นเป็นหน้าบ้านเนาะอันนั้นเป็นให้น้องกุ๊กกิ๊กแม่กำลังเก็บก้อนหินอยู่พุ่นพุ่น
ลูกตะปูตกใส่หัวเด้ใส่หมวกได้ไหม
พุ่น
ไม่อยู่กล้องอ่ะ
ใส่หมวกวะ
เออ
เออใส่นี่หมวกอยู่เทิงนี้ก็มี
หมวกขาวจะค่อยมาเลย
หมวกนี่เฮาก็มีนะนี่ใส่ละ
หมวกแดงหมวกแดงบอกเลยหมวกเขียวนะ
จะว่าเผอเดี๋ยวจะว่าเผอไหนเฮ้อนี่เป็นอันทันเนาะเป็นอันนี่เป็นห้องนอนออกมานั้นเนาะนี่เฮือนนกตุ๊กกับประมาณนี้เนาะยาวๆเหมือนนกตุ๊ก พอเจ้ากะว่าเฮ็ดห้องนอนก็ละกะเดี๋ยวนี้จักมือพอ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึงอ่ะ
อ่า
อาทิตย์หนึง
ต้องเทพื้นเทหยังพร้อม
โอ้อาทิตย์หนึงไงบ่
ฮะ
พอน้องตุ๊กเป็นคนไทยเนาะไทยเอ็นเดอก็พอลืมละ จังหวัดหยังเกาะ
สกลสกลนคร
จังหวัดสกลนคร ป้าบ่นักไว้ตาโยไล่แท้ ฮู้นักอยู่อ่ะ ยายกุ๊กกิ๊กเอาบัตรมาเอ้ยไว้ เป็นคนจังหวัด มามา
ว่าแต่ล่างรถใหญ่อยู่สิ
นี่ทุกคนบัตรลาวเนาะจะเป็นแบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้เนาะบัตรเติมเงิน เติมตลอดทุกคนสองมือสามมือหมดสิบพันสิบพันอู้ ไม่ไหวจริงๆ
เว้าเกี่ยวอยู่ดีๆป้าไทย
มี เอฟ ซี หลายคนเนาะถามน้องตุ๊กว่าพ่อน้องตุ๊กนี่ใส่อันใส่สัญชาติหยังอะเนาะสัญชาติลาวสัญชาติไทยพ่อ
สัญชาติลาวแล้ว
สัญชาติลาวอะเนาะเป็นเป็นคนลาวอะเนาะ
อ่า อ่าเป็นคนลาวแล้ว
แต่ว่าอันเสื้อสายเป็นคนไทยเนาะ
อ่าเชื้อสายเป็นคนไทย
เออ เราก็เป็นคนไทยใช่ไหมเนี่ย
เพราะว่าไปไปไทยพ่อก็ไปได้
ไปได้เนาะ
อืม เอายัง
อีพ่อมาอยู่ลาวได้จักปีแล้วเนาะพ่อ
สิบสิบปีนี้
สิบปีนี้น่ะสิบปีนี้เลยบอกเอ้า
อ่า
<laughs> เอาเอาดีๆเด้
เพราะตั้งแต่ลูกอยู่ปหนึ่งเด็ก
โอ้เออแม่เลยเนาะ
เออ
ตอนนี้น้องตุ๊กอยู่ห้องมห้าพ่อน้องตุ๊กมาอยู่ตอนน้องตุ๊กพอดีสิบปีป้าสิบปีเต็มไปเนาะ
เออก็สิบปี เออ ลูกอยู่ปหนึ่งก็ไล่ลูกอยู่ปหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวนี้อยู่มห้า ก็สิบปีเต็ม
อายุมหกกับสิบเอ็ดปีเนาะ
อืม
มาอยู่ลาวสิบปีแล้วเด้อทุกคน
เอาอัน เอาวงเดือนหรือจะเอา เลื่อยลินดา เลื่อยลินดาเลื่อยไม้ก็ ซื้อมาใหม่ก็ เอาวงเดือนก็ได้
นี่เป็นกระเบื้องที่จะใส่เนาะเป็นสีนี้
เนี่ยวิพจน์อยู่น้ำมือน่ะวิพจน์นี่ที่เอาเรื่องวงเดือนก็ได้
น้องตุ๊กคิดว่าน้องตุ๊กจะเฮ็ดห้องนอนให้น้องตุ๊กให้มันแล้วไวๆเนาะเพราะว่าเฮ็ดห้องนอนให้น้องตุ๊กแล้วไวๆนะเพราะว่า เราก็แบบว่าอ่าจะได้แต่งห้องนะ <laughs> ก็พยายามแบบว่าเอ๊ะห้องนอนให้มันแล้วแบบว่าได้อ่า ได้แบบโบกแล้วก็ทาสีปุกโลนะสำหรับห้องนอนได้แต่ว่าส่วนเตาเหือนะค่อยๆเฮ็ดไปเนาะค่อยเป็นค่อยไปก็คือเรายังไม่มีตังค์เราก็ต้องแบบหาตังค์ก่อน ต้องแบบหาเงินเฮ็ดเฮือนเนาะ
ว่าตอนลูกยังน้อย
พ่อน้องตุ๊กก็หาแล้วก็อ้ายน้องตุ๊กก็หาส่วนน้องตุ๊กเองก็หาเนาะแบบมันจะได้เทื่อละน้อยก็ย่าแบบค่อยๆเฮ็ดไปแบบมันต้องมีจักมื้อแล้ว
พ่อยังอยู่ไทยอยู่เด้
อ่า <laughs> บ่ตายก็ต้องแล้วเนาะเฮือนเนาะ ก็ต้องเฮ็ดไปซั่นแหละ โอ้ นี่ทุกคน
สองเดือนแล้วเนาะอยู่เนาะ
พ่อน้องตุ๊กอือหือ
ถ้าว่าเขาตัดอะไรเขาก็เอา
นี่มีแต่กกบังหุ่งเนาะเฮือนน้องตุ๊กดิแบบมีแต่ป่าแล้วก็แบบธรรมชาติเลยนะ กำลังเฮ็ดเนาะเพิ่นจะใส่อาหารตัดนะ น้องตุ๊กซุ่มให้เบิ่งเนาะนี่ <laughs> ตัดไม้เนาะตัดปลายนั่นออก น้องตุ๊กที่เข้าไปเบิ่งเนาะเบิ่งว่าเพิ่นบุงแล้วแล้วบ่เดียวน้องตุ๊กปีนกล้องให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นี่ แล้วไปเรียบร้อยทุกคนมุงแล้วเนาะ มุงตอนประมาณพุธเนาะทุกคนเนาะนี่ เสียงโคตร เจ็บหู ได้บ่ เริ่มกัน เอ๊ะตั้งแต่ตอน ตอนแปดโมงเนาะตอนนี้ได้สิบเอ็ดโมงละ กระโบรถเนาะบุดเดียวเนาะหลายคนช่วยเดียวดิ นี่เป็นกระเบื้องเหือนเนาะใส่อ้ายเป็นคนยืนเนาะพอต้องตูคนนะคะเดี๋ยว
ลงได้บ่จ๊ะ ลงได้อยู่อ่ะ
อืมพอต้องตุกอยู่เหิงพี่เนาะ
ลงได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
ได้ ครับ
กับพอน้องกุกกิ๊กเนาะขึ้นอยู่ถึงพูน อืมขวน
บ่อันนั้นหู้อยู่แล้ว
มาอ่ามาดูของกอมา เอา
พ่อกอกระเบื้อง
ติดของกอข้างหลังนี่
มาวันนี้แล้วก็ลงเลย
เออของกอนี่ก็
แค่สุดท้ายเลย
นี่ก็
สอดอ่ะ
ตอนเป็นไทยสอดเอาเนาะ สอดไปที่เรา
แล้วล่ะเนาะนี่ มุงใส่กระเบื้อง
ผมบ่อยากเหยียบกระเบื้อง
บาท
เมื่อย
มาหนึ่งวันละบาทเนี่ย
มีแต่ปลาลบ
สอด
อันนี้เอาไว้เด้อ
จอน
สอดเอาได้ เยี่ยมมากเลย
ฮะ
สอดเอาได้สอดอยู่พื้นได้
ยาวก็ตัดเอา
แม่น้องตุ๊กกำลังแต่งกินอยู่เนาะ
ปลาลมเหนียวปล่อยเลยปลาลม ปล่อยเลย
มันบ่ได้ก็เห็นหน้าเนาะที่แหล้ว ไม่ไกล
ได้อยู่ได้อยู่ สอดอยู่พื้นแล้ว
ทิ่มใส่หัวนี่แม่
<laughs> ทิมซัว
ทิ่มใส่หัวแม่ทิ่ม
ทิมมาทิมวันโลโลเล
ทิ่มทิ่มใส่ขี้ดินเสียค้อนเบิด
<laughs>
อ้าว
บอกทีแรกคือเยอะ
กันเว้าทีแรกก็สิโยนแท้
<laughs> หันมาทีแรกก็สิโยนเลย
โอ้ย โยนตกปึ๊บก็สิทางเว้าแล้ว โอ้ย พอดีห้อง พอดีห้อง
ผู้ที่ห้องว่ะ
เออ
โอ้จ้างกับบุพอดี
ลองนะ
เสื้อตากูดีกว่า มาขึ้นมา
บ้า ล็อกสอดขึ้นมึงดู
แต่ดูดีห้องเป๊ะเลยเนาะ
เสื้อสายป่ามันอันนี้
เอาเข้าซื่อๆก่อน เอ้ย เห็นบ่ บ่แม่นเว้าลิ้นเด้เว้าที่แท้ดีก็
ฮ้อนเหรอพ่ออยู่ถึง ฮ้อนอยู่บ่
บ่บ่ฮ้อน
อากาศพอดีแม่นบ่
โอ้บอกเลยว่าสิบ่หอนมันก็หอนแน่นิดนึงหั่นแหละ
มองกันน่ะเอาเสื้อไปพองนี่แม่น่ะหนาวเลย นั่งตู้น้ำก้นเขา
วันนี้เขาวันนี้เขาสอนลุงเมาวันนี้ ไปสอน
นี่เป็นหน้าบ้านเนาะทุกคนนี่ นี่ก็เทคานเนาะพ่อน้องตุ๊กกะ ก็ กำลังก่ออยู่เนาะ กำลังคิดลายอยู่ไปกันก็ ก็สิจับแล้วฟากนี้ละก็จะใส่ป่องเยี่ยมอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะป่องเยี่ยมห้องน้องตุ๊กอยู่นี่ แล้วก็ป่องเยี่ยมพ่อตัวนั้นแล้วก็ป่องเยี่ยมตัวตัวนั้นอีกเนาะทุกคน นี่ อยู่หลังหลังเฮือนเนาะทุกคนเนาะนี่ ป้าเนาะทุกคนนี่ แบบธรรมชาติขนาดเลยนี่ ต่อไปจะออกเป็นเฮือนคนอันนี้เฮือนน้องกุ๊กกิ๊กอยู่พุ่นเนาะแล้วก็จะ จะมีเฮือนหลังหนึงอยู่พุ่นแล้วก็เฮือนหลังหนึงอยู่พุ่นเฮือนหลังหนึงอยู่พุ่นเนาะทุกคนเนาะมันจะไกลๆเดียว อืมทุกคนพอน้องตุ๊กก็เนาะมุงไปแล้วไปที่ยับหอยเนาะนี่ที่อยู่นี่นะจ๊ะอ่ามุงแล้วเทียบหอยแล้วเนาะนี่พอน้องตุ๊กกำลังก็ก็ได้แค่นี้เนาะอันนี้ก็กำลังเทคานอยู่เนาะนี่เป็นห้องนอนของน้องตุ๊กเองแล้วก็ห้องนอนของแม่น้องตุ๊กเนาะทุกคนนี่พอน้องตุ๊กกำลังก็อยู่ถึงเนาะพ่อ
หืม
อีกโดดบ่แล้วนี่นะ
โอ้โหแล้วง่ายแล้วเนาะ
มื้อนี้พ่อคิดว่าก็จำมันก็จำบ่
ก็จำแล้วคุณว่าปูนมันแข็งป้าก็สูง
มันสิลุลงมันบ่
อืม
อีกจากอันนึงก็ก็จำละอีกสองอีกก้อนเดียวก็ก็จำแล้วพ่อ
อืมมันจำอยู่แล้ว
อ๋อก็พอดีจำหันเลยเนาะ
อืม
แม่นแหละก็พอดีจำหันเนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้น้องตุ๊กอะสิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอ่าถ้าว่าไปฮอดไซแล้วเดี๋ยวน้องตุ๊กก็สิถ่ายอ่าอ่าแบบไปเอาไกลๆแล้วน้องตุ๊กก็สิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะเดี๋ยววันนี้น้องตุ๊กก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคนน้องตุ๊กก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กคลิปต่อไปเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อบ๊ายบายนี่ได้มาสัมภาษณ์พ่อแล้วจ้าบ๊ายบายฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อ